สวัสดีค่ะ เรามาเสนอปลั๊กปรีแอมป์รถยนต์รุ่น MP-HDB01 นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นปลั๊ก 3 พินใช้ต่อกับท้ายปรีแอมป์รถยนต์ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยค่ะ สามารถเสียบเข้ากับปรีแอมป์ได้เลยนะคะ คุณภาพดีเกรด A ขาทองแดงแบบงอค่ะ แรงดันไฟฟ้า 300 โวลต์กระแสไฟ 10A นะคะ ตัวนี้นะคะเขาออกแบบให้ทำมุม 90 องศาค่ะ จะได้ไม่ต้องเปลืองพื้นที่นะคะ สะดวกติดตั้งง่ายใช้งานง่ายนะคะ ประสิทธิภาพสูงในมาตรฐานมีความเสถียรสูงค่ะ วัสดุแข็งแรงทนทานนะคะ ขนาดสินค้านะคะกว้าง 17มิลลิเมตรยาว 20มิลลิเมตรสูง 10มิลลิเมตรค่ะ ขนาดสายไฟนะคะ 12-24 อเมริกันไวเกตนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นการขันน็อตยึดสายนะคะ ไม่มีหลุดอย่างแน่นอนค่ะ สินค้าของเรามีรับประกันทุกชิ้นเลยนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทางร้านเรามีแอดมินคอยให้บริการตลอดเวลา เพื่อไม่ให้พลาดสินค้าใหม่ๆจากร้านเราอย่าลืมติดตามราคาของเราให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ